โอ้โหอุ้ยน่ารักอ่ะ ทุกคน สีม่วงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีแก้วอะไรด้วยอู้ว้าวโอ้โห
ชมพูค่ะ
มีตัวนี้ด้วย แบบไหนถ้ากินปกติเนี่ยมันก็จะง่ายไปเราเลยมี challenge ให้ทั้งหมดหลาย challenge เลยกินขนม5ชิ้นใน1นาทีค่ะ เริ่ม ไป มีตัวบีทก่อนเลย ชิ้นแรกนะครับโอ้ยอยากกินอยากกิน ทำน้ำปั่น7สี สีม่วงอุ้ยแก้วเจ้าหญิงใส่ลง โยนเข้าห่วงจะได้กิน อดกิน อันต่อไปจิตจัด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้เนี่ยดูเชื่อสีสันสิครับแทบจะไปอยู่กับบาร์บี้อยู่แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำ challenge ที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปเลยครับไม่รอช้าเราจะ มาเปิดสิ่งที่ติจะอยู่ในนี้กันก่อนเลยทุกคนครับอันเล็กๆแค่นี้นะครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะโอ้ มันกลาง โอ้โอ้โหโอ้โหอุ้ยน่ารักอ่ะพอกลางออกมาแล้วมันใหญ่เลยเห็นไหมครับทุกคนแบบนี้เลย ก่อนอื่นนะครับติก็จะคุมตรงหน้าขาของติก่อนนะครับแบบนี้นะครับเพื่อให้ขนมเนี่ยไม่ไปอยู่ในซอกซอนตรงเท้าให้เปื้อนนะครับทุกคนเราต้องสะอาดไว้ก่อนด้วยสีแดง ทุกคนขนมสีแดงครับโอ้แค่สีแรกก็เยอะมากเดี๋ยวติจะเอาแต่ละสีนะครับไว้อยู่มุมๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว challenge ปิดตามาไงสีเหลืองครับ โอ้โห เยอะมากแก อ่ะต่อไปสีม่วงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีแก้วอะไรด้วยอู้โห สีฟ้าครับว้าว
ชมพูครับนี่
ดำขาวครับโอ้ไว้ข้างหลังเลยนี่ว้าวมีตัวนี้ด้วย กับขนมสีชมพูนะครับสีม่วงครับนี่อันนี้เป็นพวกขนมสีแดงนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็นี่ทุกคนสีเขียวมีอันนี้สีส้มแล้วสีเหลืองอุ้ยมีอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็สีฟ้าว้าวและตอนนี้สีเราครบแล้วใช่ไหมครับมาเลยครับเราจะเริ่มจับฉลากกันว่าเราจะได้กินแบบไหนคอมเมนต์กันมานะครับว่าถ้าให้เลือกหนึ่งสีขนมที่ชอบชอบกินขนมสีไหนที่สุดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องขันติด้วยขอบคุณครับอันแรกกันเลยนี่ จะต้องนะครับปิดตาหยิบขนมแต่ว่าขนมที่จะหยิบได้นั้นจะไม่ได้กินและจะทุ่งออกไปโอ้โหมาถึงก็อดกินแล้วทุกคนนะ มาทุกคนปิดตานะครับแล้วติก็จะสุ่มหยิบนะเพราะติมองไม่เห็นนะครับทุกคนมา5ชิ้นเนาะ one two three หยิบ5ชิ้นที่ฉันจะไม่ได้กินชิ้นที่1ครับอุ้ยทำไมไม่ได้2ชิ้นเลยอะ
1 2อะไรอ่ะแล้วถ้าจะหยิบได้อันที่น่ากินน่ะ3อุ้ยอันนี้ ไม่ <laughs> ทันแล้วหยิบขึ้นมา4ครับทุกคนและอีกอันหนึ่งก็คือ5ค่ะ
ทุกคนนี่ครับที่ติอดกินคือเลอันที่1แล้วก็อันที่2เป็นอุ้ยอันนี้อร่อยนะ2แล้วก็มาม่าชาน้อยก็อดกิน3 4กัมมี่อดกินเยลลี่เลยแล้วก็อดดาวจักรวาลเลยครับทุกคนโหอันนี้อดครับทิ้งไป มาอันต่อไปขอให้ได้กินเถอะอาจจะเป็น challenge อะไรแปลกๆอะไรยังไงก็ได้แต่ขอให้ได้กินนะครับทุกคน มาเลยกับสุ่มกินขนม5ชิ้นใน1นาทีครับ
เริ่ม
ไป มิสเตอร์บีทก่อนเลย ชิ้นแรกนะครับโอ้ยอยากกินอยากกิน อร่อย5ชิ้นเหรอ1อันนี้อร่อยอ่ะ
10 วิผ่านไป
ว้าว10วิแล้วพวกกินยังกินแล้วนี่จองทุกคนนี่อุ้ยวุ้นยังมีความช็อกโกแลต อร่อยนะ
20 วิผ่านไป
3เอาแต่ชิ้นแพงๆดีก่อนง่าย20วิแล้วแกะไม่ออก ได้แล้ว
30 วิผ่านไป 40 วิผ่านไป
ประมาณ
50 วิผ่านไป หมดเวลา เย้
โหแค่ challenge 2ก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าดีนะครับเรามีแรงแล้วทุกคนเพื่อที่เราจะอยู่ให้ได้ใน24ชั่วโมงอันนี้นะครับเราจะเล่นนะครับอันต่อไปเลยนะครับทุกคนอะไรอ่ะ ทำน้ำปั่น7สีและตอนนี้เราได้เปิดตัวเครื่องปั่นครับทุกคนไม่รอช้าเราเริ่มมาผสมกันเลยสีแรกที่จะใช้คือสีฟ้าซึ่งเราจะใช้เอาไว้แก้วนั่นเองนี่วางไว้ก่อนต่อไปสีม่วงวิ เจอพอดีเลยอันนี้จะได้เป็นดูเป็นน้ำๆหน่อยนะครับ นี่เราก็ใส่เขาลงไปเลยอุ๊ยเอ้ามันเป็นวุ้นๆทุกคนต่อไปสีแดงอะไรวะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ได้ เป็นช็อกโกแลตนะครับที่จะกินได้ไหมทุกคน ชมพูนะครับชมพูไม่เป็นไรอ่ะอันนี้อีกแล้วชมพูนี่นะครับใส่ลงไปนะครับไปสีม่วงนะครับทุกคนอ่ะ อันนี้เลยครับ แก สีม่วงอุ้ยสีดำนะครับทุกคนนี่สีดำใส่ลงไปเลยอ้าวต่อไปสีเหลืองนะครับ เหลืองหรือส้มจะได้ลาเทียวอิวแต่พอมีอันเนี้ยแล้วแบบ ต่อไป สีเขียวได้อันเนี้ยสีเขียวครับ โอ้โหละทุกคน ปิดอิวสี มันเหมือนน้ำช็อกโกแลตสมูทตี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทกินนะครับว่าจะได้เป็นยังไงนะครับแก้วเจ้าหญิงใส่ลง จากกลิ่นตอนนี้ติดได้กลิ่นของความหวานแล้วก็มีกลิ่นเผ็ดของลาดเถียวนะครับ เอาแล้วนะ มันมีความเหมือนแบบน้ำที่เรากินอะไรเนี่ยตีกันมั่วหมดมันหวานก่อนมีองุ่นมาแล้วก็มีช็อกโกแลตเดี๋ยวจะไปอยากกินอะไรดีๆอ่ะ เนี่ย มีรักกับมึงจริงๆเลยต้องยอมรับเลยว่าแต่ละ challenge โหดมาก คือน้ำเมื่อกี้ที่กินไปทุกคนมันแบบแทบจะกระอักออกมาแล้วอ่ะมันแบบ อย่าให้พูดถึงเลยผสมเมนูจากขนมสีใดสีหนึ่งผสมเมนูจากขนม คือสมมติตีเลือกสีหนึ่งแล้วตีก็ผสมให้เกิดเมนูเหรอง่วงทุกคนมาเราจะทำการผสมเมนูกันนะครับอะไรอยู่นี่อ่ะอันนี้นะครับ1อัน2อันเดี๋ยวเราจะค้นหานะทุกคนอ่ะอันนี้ได้เอา popping candy มาช่วยนะครับ3อันก็ อันนี้คืออะไรไม่รู้ <laughs> อ่ะเราจะผสมแบบนี้ให้เกิดเป็นเมนูครับมาเริ่มทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับติจะใช้นะครับเป็นอุ้ยน่ากินนะนี่น้องมาเป็นแบบนี้นะครับชิ้น พาสต้านะ อุ้ยอิวพาสต้าลงไป ขันติเธอคิดถูกใช่ไหม ปลาแห้งปุ้ยครับ ใส่ลงไปในนี้ฮะ นี่ สีน่ากินมากตินะครับติก็จะทำการเปิดอันนี้ออกมานะครับแบบนี้นะแล้วก็แปะลงไปนะครับตักขึ้นมานี่ <laughs> แล้วก็ทำการวางไอ้ตัวนี้ลงไปนะครับนี่คือทำเมนูจากสีเดียวและสีม่วงนะทุกคน อันนี้มันเป็นคลิปที่น่ากิน <laughs> แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะบีบซอสนี่นะครับแล้วก็บีบซอสลงไป นี่ให้น้องมีความเป็นซอส ขอกินก่อน <laughs> หักแล้วว่าพร้อมกับโรย popping candy นะครับนี่ popping candy สีม่วงก็โรย popping candy ลงไป และนี่คือวัฟเฟิลเสียงท้อง <laughs> วัฟเฟิลเสียงดวง one two three ไปแต่ถือว่ามันไม่แย่เท่าขนมปัง เหมือนกิน แครกเกอร์ทูน่า อร่อย หลังจากที่เรากินเมนูที่เราได้ adapt แล้วสวยงามไปเราจะมา challenge กันต่อ โยนเข้าห่วงจะได้กินหรอ หมายถึงห่วงนี้ทุกคนจ้า เราต้องโยนขนมนะครับอันต้องอันไม่ใหญ่ดิเพราะถ้าอันใหญ่มันจะไม่เข้าห่วงนะโยนให้เข้าห่วงแล้วเราก็จะได้กินขนมนั้นเย่งั้นจะเลือกขนมที่อยากกินเลยครับอันแรกที่อยากกินเยลลี่เบอร์เกอร์ยักษ์สีส้มมาเราจะโยนแบบนี้นะครับทุกคน อดกิน อันต่อไปจิตจัด อันที่ตั้งใจโยนไม่เข้าอันที่ไม่ตั้งใจเข้าจิตใจวิ่งของเล่นด้วย ของเล่นคือ แหวน เนอะมาอะไรวะโอ้อันเดลีไม่เข้า แล้วคือกินก้อนเดียวไม่ได้เลยนะมันจับก้อนมาเป็น spinner เลยทุกคน นะ มันละลายนะแต่ความเปรี้ยวมันยังอยู่ครบเลยอ่ะ มันจะว่า อ๋อ อันต่อไปอันนี้ น่าจะเข้านะ นิดนึง เปรี้ยว นิดนึงอันนี้ อีหนูเปิด ว้าวสวยมากว้าว กระเด็นไปแล้วสวยมากทุกคนเป็นน่าจะเป็นช็อกโกแลตบอลนะครับนี่ เขียวเลยครับของลูกของเขานะครับนี่ อุ้ยช็อกโกแลตบอล อร่อย ตีเริ่มจับไกด์ได้แล้วว่าถ้าอันใหญ่ๆเนี่ยมักจะโยนได้ทุกคนอ๊บ ไม่ได้สตรอเบอรี่ ไม่ได้ เซเล็กทูน่าแกงเขียวหวาน ไอ้ โอ้โห มีพริกมาด้วยไหมคุณเอ๋ยโอ้พระคุณเจ้าพริกมาเป็นอันเลย น่ากินมาก และตอนนี้นะครับเราเหลืออีก3อันเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ one two three กินพร้อมกัน7สี ให้เป็น1เมนู คือเมื่อกี้เราสีเดียวสีสีเลือกสีม่วงอันนี้ให้เอา7สี7อย่างมาทำให้เป็น1เมนู มันจะอร่อยไหม มาลองดูกัน ตอนนี้นะครับเราพร้อมแล้วครับตีจะสุ่มเลือกนะครับทุกคนอ่ะสุ่มจริงๆนะว่าอะไรอะไร7อย่างนะครับมาเราจะทำให้เป็นเมนูเริ่ม ไม่ใช่ แว่นไม่ได้สีแรกอะไรทำไมไม่ได้หยิบขนมเลยอ่ะ อุ้ยช็อกโกแลตครับเป็นฐาน base ที่ดีมาต่อไปสีเหลืองอ่ะใช้ choc ball เลย นะครับนี่ อะไรใส่ลงไปด้วยครับ นี่ก็คือมันเหมือนเป็นการผสมแหละ เป็นนี่ครับสีขาว เป็นโรยเพิ่มเติมนะครับก็จะได้แล้วครับทุกคนอันนี้จะเป็นพุดดิ้งนมนะครับมีช้อนให้ด้วยแบบนี้เลย เมนูนี้นะครับจะมีชื่อว่าเบอร์เกอร์ and เครื่องเคียงครับทุกอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เป็นเครื่องเคียงของเบอร์เกอร์และเราจะกินตักใส่กับนมแบบนี้มาลองดูกันว่าจะอร่อยหรือจะไม่อร่อยเอาตักหนึ่งก่อนก็พอนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ ช็อกโกแลต and ยูสลาย and เม็ดซูซ่า and มะเขียว and ช็อกโกแลตไม่ใช่แล้วเราก็แบรโก ความแฮมเบอร์เกอร์แบบน่ากินเบอร์เกอร์ทุกข้อ คือคอของคาวของหวานมันตีกันอ่ะมันก็เลยแบบแปลกๆทุกคนถ้ากินอย่างเดียวๆเนี่ยสาหร่าย อร่อย ไม่เห็นอย่างเดียว ดีต่อไปครับดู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 เหลือ2อันแล้วเนี่ยอันนี้กันแล้วกัน one two three ไปตาหยิบขนม5ชิ้นกินได้เย้ คือปิดตาแล้วก็หยิบขนมเลยมาลุย <laughs> แต่เราจะได้อะไรอ่ะเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งทุกคน มา1 2 3เอาใหญ่ๆไปก่อน4 โอ้ยยังไม่ใหญ่เลยอ่ะเอาสุดท้ายอะไรดิเอาสุดท้ายอะไรดิอันนี้5จะโอ้โห เขาเรียกอะไรทุกคนรู้จักไหมดอกอัญชันครับทุกคน กินแล้วลิ้นจะเป็นสีฟ้า ฟ้าไหมทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยติไม่รู้เพราะติมองไม่เห็นลิ้นตัวเอง ว้าวเยอะมาก ว้าวเยอะอุ้ยอุ้ยเล่นวูรายการครับเยลลี่โคลาเย้ อุ้ยคือ challenge แบบนี้สนุกดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันทำให้เรามีอะไรเล่นอยู่อย่างเงี้ยไม่งั้นนะติต้องอยู่ในนี้เป็นพักอะน่าเบื่อนะดูทุกคน เปรี้ยว อร่อย ชื่นใจชอบมาก อันนี้ครับ นี่มันแกะข้างในก็จะเป็น <gasps> เยอะมากโคอาล่ามาสนี่น้องเป็นโคอาล่ามาสน่ารักน่ารักแบบนี้ อร่อยอันนี้ดี อันนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนอันสีดำไหมอุ้ยเหมือนอุ้ยแต่ว่าอันนี้ไม่มีสาหร่ายแต่เป็นสีขาวอุ้ยทุกคนน่ากินอ่ะชิ้นมันดูกรอบ ฉันจะกินยังไงอ่ะ แล้วยังไงกินแบบดิบๆเหรอแต่หอมนะ มึงเคี้ยวก้อนหิน อันท้ายครับมาดูกันนะครับว่าอันท้ายคืออะไรกดสุ่มสีกินตามสีที่ได้โดยตินะครับจะใส่สีขนมนะครับที่ติจะกินไปทั้งหมดนี้ในวงล้อเรียบร้อยแล้วครับเราจะสุ่มมาทั้งหมด3สีด้วยกันเพื่อมาเลือกขนมครับวันทุทีไปสีแรกขอสีที่แบบว่ามีขนมอร่อยๆนะ อร่อยอร่อยนะอะไร ฟ้าฟ้าฟ้าสีฟ้า อันนี้เอานี่เอานี่ มินนี่กว่านี่น้องเต็มตัวด้วย เย่ จะจืดไปหน่อยนะ ต่อไปสีที่สองวันทูที่ไป สีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ สีเขียวนี่ด้วยอุ้ยช็อกโกแลตอะเอา อันนี้ละกันอันนี้ครับทุกคนสีเขียวเป็นพุดดิ้งชานมไข่มุกว้าวทำไมข้างในเป็นสีม่วง หอม หอมไข่มุก ลูกงับดึงอ้วน มาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรขอดีๆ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 ขอได้สีดีๆขอได้สีเยอะ สีส้มแต่ว่ามีอันนี้ด้วยทุกคนว่าอันนี้เรืออันนี้ดีครับนึกตอกติ๊กตอกติ๊กคิดไม่ออกเอาสองอันเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มาดูอันนี้กันครับก็คืออะไร เฮ้ย มันเป็นแบบมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเครื่องเทศด้วยนะทุกคนเป็นแผ่นๆแบบนี้ครับ มันคือรากเหี่ยวแบบกรอบ เขาบอกว่าเป็นรสโอวัลตินเหรอโอ้นี่ เพียบเลยทุกคนโอ้ มีไส้โอวัลตินยืดเลยอ่ะโอ้ ตีจะโยนไว้แบบนี้เลยไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าอันนี้ถือว่าเข้าอันนี้กินครับไป ไม่เข้า อันนี้ถือว่าเข้าครับไม่เข้าโอ้อันนี้เดี๋ยว ผงหิมะเอลซ่าอันนี้กินไม่ได้นะตุยนะนี่นะครับติก็อยู่ที่นี่นะครับเกือบ24ชั่วโมงแล้วทุกคน นั่งบ้างกินบ้างนอนบ้างชิลๆกับชีวิตครับ อะไรนี่ รสกะปิ มะม่วงอบแห้งรสกะปิ ใครเคยกินบ้าง อร่อยนะแปลกๆแปลกอ่ะเจลลี่ นุ่มอันนี้คืออะไร โอ้ชิ้นใหญ่มากบ๊วยครับทุกคน มะนาว ดองเค็มเปรี้ยวแต่อร่อยนะชอบเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการกินขนมต่างๆในคลิปนี้นะครับทุกขนมพวกนี้นะครับเป็นขนมที่เหลือแต่ในแต่ละคลิปนะครับติก็สะสมเก็บไว้ไม่ได้ทิ้งนะครับเพราะว่าทุกอาหารทุกอย่างมีค่านะครับทุกคนกินในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็ประหยัดได้ก็ดีนะครับทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ามีความสุขมากนะครับบ๊ายบายเย้เดี๋ยวติไปนอนต่ออีก12ชั่วโมงจะได้ครบ24ชั่วโมงนอนอันนี้แหละ